สวัสดีครับผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า GTA III Definitive นั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับผมจะเป็น จี ที เอ ภาคที่ทำการปรับในส่วนของตัวกราฟิกให้ดูดียิ่งขึ้นหรืออะไรแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับในณตอนนี้นะครับเขาปรับปรุงเวอร์ชั่นใหม่แล้วเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกในรูปแบบการเล่นในเกมกันเลยโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็น จี ที เอ สาม นะครับเราสามารถทำการ skip ตัว cutscene เมื่อกี้ได้เลยนั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับตัวนี้นะตัวนี้นะครับจะเป็นการปรับปรุงในส่วนของตัวกราฟิกใหม่นะครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ปรับปรุงในส่วนของตัวเวอร์ชันใหม่ที่นะตอนนี้นะครับผมตัวเกมก็จะเป็นกราฟิกประมาณนี้นะนี่อันนี้ผมใช้สะท้อนจอเข้า พี ซี นะครับในมือถือเนาะเรามาดูว่าภาพมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ตัวนี้นะครับเขาเปิดให้อ่าเขาเรียกอะไรนะเปิดให้ test ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีมั้งเออถ้าผมถ้าผมเอ่อจำตัวเลขไม่ผิดนะครับคือก่อนหน้านี้เราจะไม่สามารถเข้ามา test ตัวนี้ได้เลยนะเออมุมกล้องโอเคไปครับโอ้โหขับยากนิดนึงตำรวจพี่ตำรวจมาว่ะพี่ตำรวจมาว่ะเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายขับแบบคนปกตินะขับไปช้าๆไปช้าๆช้าไม่ใช่อะไรนะเราขับยากขับเย็นไงเออไปช้าๆครับด้านซ้ายมือโอ้ my god โอ้โอ้ my god ไปครับซ้ายมือซ้ายมือปึ๊บแล้วก็ขวามือครับโอ้ชนกระจายครับผมโอ้โหอะไรมันจะมืดเต๋อขนาดนี้นะทุกผู้ชมครับโอ้โหแล้วก็มาด้านขวามือตัวนี้ทำการเร่งคือเราทำการเหมือนเราหนีออกจากคุกมานั่นเองนะผู้ชมครับในเกมอะนะแล้วทีนี้เราก็หาทางหนีทางหนีที่ไล่เราก็ถือว่าพอใช้ได้นะเอ่อสะท้อนจอรู้สึกว่าเอ้ยโอเคขึ้นนะยุคปัจจุบันนะนะเพราะว่าเหมือนด้วยอินเทอร์เน็ตที่มัน
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
ครับโอเคไปครับอ่าทางนี้อ่ามันชนอะไรกันนักกันหนาละเนี่ย นี่ครับ อ๋อ เลี้ยวเข้าซอกนี้ ไอเราเมื่อกี้เราเลยไง เราเลยไง เราเก่งเกินไง เราเลยครับ มาถึงแล้วนะ
This is the place right here.
ครับ
Let's get off the street and find a change of clothes.
เหมือนจะเป็นที่ลับของแก๊งหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะมีตัวทรัพยากรหรือว่าเสื้อผ้าอะไรให้เราไหมนะ มาแล้วนี่ครับ นี่ครับ ปิดเข้าไป มาครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับ
I know this guy.
แต่รถโอ้โห
He's connected. His name's Luigi.
แล้วก็ช่วง นี้เป็นช่วงเวลา
Me and him go back, so I could probably get you some work.
กลางวันแล้ว ด้วยนะ
Come on, let's head over.
เราจะไปทำงานกันนะครับคุณม่อน โอ้ย ถอยถอยถอย เร็วเกินไปนะจอร์จ เลี้ยวขวาครับ เริ่ม เริ่มสว่างแล้วหรือเปล่า เออ ขอแบบสว่างสว่างหน่อย ไม่ชอบเวลากลางคืนอะนะ เวลาอัดเกมอะนะครับ ท่านผู้ชมครับ มันไม่ค่อย work นี่
This is Luigi's club. Let's go around the back and use the service door.
อ่า มาครับ ทีนี้เราจะมาทำภารกิจกันนะ เรามาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในนี่มั่ง skip ด้านขวาบนได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้ครับ มาเป็นตอนกลางวันแล้วนะ นี่ภาพบรรยากาศอะไรก็พอใช้ได้ คือภาพอาจจะหน่วงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้สะท้อนจอนะ จากมือถือเข้า พี ซี แล้วก็อัดจอนั่นเองคุณผู้ชมครับ เพราะว่ามือถือเครื่องนี้มันไม่รองรับการ์ด capture นะ ไอ้เครื่องที่รองรับการ์ด capture มันเล่นไม่ได้นะครับนะ สเปคมันดีเกินไป มันมีปัญหา อ่า ต้องบอกว่า จี ที เอ อันเนี้ยมันจะถูกกับ ซี พี ยู พวก Snapdragon มากกว่านะ ไอ้มือถือตัวหลักของผมอะมันใช้ Dimensity นะครับ เก้าพันสามร้อย ใช่ไหม เออ นั่นแหละ มันไม่ถูกใจนะครับ ประมาณนั้น มันเลยค่อนข้างมีปัญหานิดนึง ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถดีกว่า รถเรานะ รถติดเหรอ เราแค่จอดนี่รถติดเหรอ โอเค มีแผนที่ขึ้นนะครับ ค่อยๆไปครับ นี่ไปต่อไปต่อ ไปต่อ โอ้โห ไฟติดแล้วจ้า ลงจ้า ลงไม่ทันจ้า ลงไม่ทันก็เป็น mission fail อะไรประมาณนี้นะ จริงๆ เราลงได้นะ จริงๆ เอารถคันอื่นได้นะ เราไม่ต้องเอารถเราหรอก เอ่อ เดี๋ยวมันก็ต้องมีรถมาจอด นี่ไง เลือกเลย จะเอาคันไหน เอาคันแรกแล้วกัน ลงมา ไปแล้ว อุ้ย โอ้ย ต่อหน้าต่อตาตำรวจเลย <laughs> โอเค เมื่อกี้เรามาตรงนี้นะ โอ้ my god เอ้ย ไปจ้า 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 โอเค แล้วก็มาตรงนี้นะครับผม มารับคนปะวะ โอเค เดี๋ยวลงก่อนลงมาคุยกันก่อน อันนี้อะไร เราเข้าไปข้างในเหรอ อ่า รับคนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปส่งเขาใช่ไหม เราทำงาน หรือว่าพรรคพวกเราวะ หรือว่าภรรยาใคร ไปไหน ไปไหน รถพี่มันแรงนะน้องนะ รถพี่มันแรง มันไม่มีอะไรแรงไปกว่านี้อีกแล้ว แรงครับผม โอ้โห หลบหน่อยครับผม ในชีวิตจริงมันขับแบบนี้ไม่ได้นะ ในนี้ขับโคตรมันเลย โอ้โห ถูกใจ ถูกใจ หมายถึงถูกใจผมนี่แหละนะครับ เลี้ยวขวา เอ้ย ส่องถึงแล้วนะครับ พามาถึงแก๊งแล้วนะครับ พอ mission สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ อ่า ในส่วนของตัวรางวัลมาอะไรแบบนี้ด้วยนะ เออ ทีนี้นะครับ เราก็ไม่เล่นภารกงภารกิจกันแล้วนะครับ เดี๋ยวลงดีกว่า ต่อยเลย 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 ต่อยนี่แน่ นี่แน่ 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 กระทืบ ทืบ ทืบ เออ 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 เฮ้ย รถเท่ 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 ขอหน่อย นายจ๋า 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 แม่งไม่ทัน ทันไหม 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 ลงมา ขับชนชาวบ้าน เอารถมานี่ ไป นี่ <laughs> ต้องขับแบบนี้ ต้องขับแบบนี้ นี่ ชนไป ชนไปเลย โอ้โห รถแม่งแรงว่ะคันนี้ ชนไปเลย ชนไปเลย งอ ชนไปเลย ยังไง งอ โอ้โห เฮ้ย มีรถขยะป่ะ รถส่งของไง โอ้โห รถมันแรง เดี๋ยวไปจอดขวางก่อน เพื่อจอดรถคันใหม่ นี่ไง รถส่งของดีกว่า มา เอาเลย ชนไปเลย เออ เออ ยังไง มานี่ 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 ชนไปเลย เดี๋ยวผมเคลียร์รถให้ครับ ไม่รู้แม่งใครมันจอดขวางอะนะ ผมเคลียร์ให้นะครับ ผมเคลียร์ให้ ผมเคลียร์ให้ไปแล้วนะ ของก็ ของลูกค้าก็ไปแล้วเหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็จะเป็น preview ตัวเกมนะครับ ที่เราสามารถเล่นได้ประมาณหนึ่งนะ ตัวนี้นะครับ เราสามารถเล่น preview ได้ประมาณ เอ่อ สักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที ผมจำเวลาที่แน่นอนไม่ได้อะนะ เออ เริ่มภาพเริ่มมีปัญหาแล้ว เอาประมาณนี้แล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ